สวัสดีครับเมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่มาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่หลังจากสวดมนต์เสร็จนะครับ ก็มา ชมพุทธคุณนะครับของพระนะครับที่ทางผมมีนะครับ ก็คือ เผื่อบางท่านนะครับเผื่อบางท่านมีที่ห้องนะครับ แล้วก็รุ่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าองค์นี้นะครับด้านนี้ด้านนี้นะครับ วันนี้นะครับเอาสมเด็จนะครับ สมเด็จ ของหลวงปู่สุดวัดกาหลง นะครับโซนของจังหวัดสมุทรสาครนะครับเขตติดต่อระหว่างสมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงครามนะครับ เป็นสมเด็จ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปี33นะครับน่าจะเป็นศิษย์เอกของ หลวง พ่อสุดเลยนะครับ ที่ปลุกเสกก็คือจะเป็นหลวงพ่อยนต์นะครับ หลวงพ่อยนต์ นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมีในเรื่องของมวลสารนะครับไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดเม็ด เป็นเม็ดกระดูกหรือว่าเป็นในด้านของเม็ดอะไรนะครับ เม็ดทรายเป็นคล้ายๆทรายนะครับผมก็ ไม่ค่อย สันทัดเรื่องของ มวลสารเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนประกอบขององค์พระเนี่ย นะครับ ก็จะมีเส้นผมหรือเกศานะครับ เกศาน่าจะเป็นของหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับ ก็ต้อง มาชมบารมีนะครับของท่านนะครับว่า สมเด็จรุ่นนี้นะครับ ปี33นะครับ เด่นด้านใดนะครับ อันนี้ผมไปบูชาที่วัดมาโดยตรงเลยครับ ก็ไม่เคยชมบารมีท่านแบบ ชัดเจนเหมือนกัน วันนี้มาชมพร้อมกันนะครับ อันดับแรกก็ต้อง <coughs> ขอขมาครูบาอาจารย์นะครับก่อนเลยนะครับ ที่บางครั้งอาจจะมีเทพเทวดาที่สถิตอยู่นะครับเราก็ ขอครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะชมบารมีนะครับขององค์พระนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธสะมามีมามะพุทธสะสวาโหมพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธสะมามีมามะพุทธสะสวาโหมพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนยังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิติโยพุทธสะมามีมามะพุทธสะสวาโหม ดูเอานะครับ นะก็จะ เด่นในด้านของ คงกระพันนะครับ คงกระพันนะครับเป็นด้านของพุทธคุณนะครับ เป็นของเทพเทวดานะครับ เป็นพลังงานพุทธคุณนะครับก็เด่นในด้านของ คงกระพันนะครับคงกระพัน นะครับนี่มหาอุดคงกระพันเลยนะครับ ข้างหลังจะเป็นยันตะกร้อนะครับ ถูกนะครับ นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นสายของ <coughs> หนังเหนียวนะครับหนังเหนียวสมัยแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นโซนของจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครเนี่ย นะโซนนี้จะรู้ดีนะครับว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยเวลาสักไปจน สมัยนั้นเนี่ยตำรวจนะครับต้องมาขอร้องนะครับให้หลวงพ่อเลิกสักนะครับ จะเป็น หลวงพ่อไสว ทิตะ วันโนนะครับ ก็คือวัดปรีดารามหรือว่าใหญ่ส้มนะครับอำเภอสามพรานจังหวัด นครปฐมนะครับอันนี้จะเป็น ถ้าผมมองไม่ผิดนะครับเขา นะครับ เขียนไว้ข้างบนตรงนี้นะครับเขาเขียนว่ามหาอุดนะครับ ก็โดยตรงเลยนะครับองค์นี้มหาอุดโดยตรงนะครับจะเป็นคล้ายๆเหมือนยันยุ่งนะครับเหมือนพระปิดตายันยุ่งนะครับลักษณะก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะเป็นพระปิดตานะครับเขียนคำว่ามหาอุดนะครับ นะเราก็มาดูนะครับว่า ตั้งแต่ปี 2538 นะครับของหลวงพ่อไสวนะครับ วัดปรีดารามนะครับ ก็มาชมบารมีของหลวงพ่อนะครับว่าท่านได้ลงบารมีนะครับ ในด้านใดบ้างนะครับพุทธคุณด้านใดบ้างนะครับก็มาชมพร้อมกันเลยนะครับผมก็ไม่เคย จับพุทธคุณไปงั้นนะครับในด้านของ ศาสตร์ของอาจารย์เอนะครับก็เป็นครั้งแรกที่นำ พระของ หลวงพ่อไสวนะครับมาพิสูจน์พลังงานดูนะครับ องค์นี้เราจะจับแค่ข้างเดียวนะครับก็มาดูว่า เห็นอาจารย์บอกว่าถ้าจับข้างเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราจับสองข้างเลยเหนื่อยนะครับเหนื่อยหมายถึงว่าเขากระชากแรงเหมือนเมื่อกี้นะครับเรามาดูว่าองค์นี้ท่าน เด่นด้านใดนะครับ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโพนายังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธัสสะ มามีมามะพุทธัสสะสวาโหมพุทธมะอุนะโมพุทธายะ ชัดเจนนะครับ หาพุทธ นี่เขา พาไปเลยนะครับเขา พลังงานเขาเด่นนะครับขอดูอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ นี้เราจะใช้บทคาถานะครับ ภาวนาข้างในจิตนะครับ แล้วก็เชื่อม ความรู้สึกนะครับเชื่อมพลังงานจิต นะครับไปที่ความรู้สึกที่องค์พระนะครับให้เกิดพลังงานแล้วก็สังเกตนะครับ นี่ครับ หาอุดนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ ของหลวงพ่อไสวนะครับพระปิดตา มหาอุดนะครับพลังงานมหาอุดโดยตรงเลยนะครับก็ ใครที่ อยู่ใกล้ๆหรือมีความต้องการนะครับก็ ไปหาเช่าบูชานะครับช่วยเหลือทางวัดได้นะครับตั้งแต่ปี38นะครับก็ราคาไม่แรงนะครับ องค์สุดท้ายวันนี้นะครับเป็นพระบ้านผมเองนะครับเป็นพระบ้านผมเอง นะให้ทายว่าที่ไหนนะครับ พระบ้านผมเองนะครับแล้วเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกตอนนี้ก็หาเช่าบูชาหลักก็ยังอยู่ที่หลักพันอยู่นะครับยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับนี่จะเป็นหลวงปู่เจียมนะครับ นี่เลยนะครับหลวงปู่เจียมอธิสโยนะครับ พระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ นี่ ครับ ก็ขอชมบารมีของท่านเลยนะครับ ว่าหลวงปู่เจียมผมเก็บไว้ในถุงนานมากเลยนะครับตรงนี้ ก็จะ ถ้ามีเงินนะครับก็จะเลี่ยมทองใส่เพราะว่า ก็ มาจากวัดนะครับ มาชมบารมีเลยนะครับ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิติโยพุทธัสสะมามีมะมะพุทธัสสะสวะโหพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระ อิติโยพุทธัสสะมามีมะมะพุทธัสสะสวะโห นี่ก็จะเป็น คร่าวๆ พุทธคุณนะครับ สา ป้องกัน คงกระพันเนี่ย อาอุ ถอนคุณใส โอ้ชัดเจนครับ เหรียญนี้นะครับ ครบเลยนะครับของหลวงปู่ ครับ นี่เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด มีถอนคุณไสย นะครับ มหาอุด นะครับ ถอนคุณไสย ป้องกันนะครับรักษา มีพลังของพุทธคุณ โอ้ หลายอย่างเลยนะครับเมื่อกี้ ครับของหลวงปู่นะครับ ชัวร์แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าสายนี้นะครับก็รู้ดีนะครับนะถ้าแต่ช่วงนี้มีของที่จริงของไม่จริงก็ต้องมาวัดกันที่พุทธคุณนี่นะครับนะเพราะว่า ปัจจุบันนี้ ที่ผมดูก็โอ้โหออกมาเยอะเหลือเกินนะครับทั้งที่แบบว่าทั้งปลอมทั้งอะไรเงี้ยนะครับบางครั้ง จับไปก็เงียบนะครับก็มีนะครับก็ มีปลอมขึ้นมานี่ก็ มันเป็นอะไรที่แบบเสียความรู้สึกนะครับเวลาเราเจอพระนะครับอยากได้พระดีๆสักองค์นะครับอยากได้พระดีๆสักองค์เพื่อที่จะไป อย่างบางคนเนี่ยอยากได้มหาอุดเงี้ยนะครับเพื่อที่จะไปปฏิบัติงานที่แบบเสี่ยงๆนะครับอย่างเช่น ตามชายแดนหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราทำงานเสี่ยงๆเงี้ยเราก็อยากได้แบบแคล้วคลาดนะครับอยากแขวนแล้วนะแคล้วคลาดอย่างเงี้ย นะครับ รวมกระทั่งนะครับเวลาเราจะเข้าหา คนนั้นคนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราก็อยากได้ทางด้านเมตตานะครับ ทีนี้คนเราเนี่ยมันแขวนผิดประเภทนะครับคือบางครั้งนะพระเหมือนกันนะพระเหมือนกันก็ อาจจะแขวนนะเป็นเหรียญเหมือนกันเป็นอะไรเป็นเครื่องรางเหมือนกันนะแต่แขวนผิดประเภทพอแขวนผิดประเภทปุ๊บนะครับทีนี้มันก็เกิดเขาเรียกว่าพลังงานไม่เสถียรนะครับเช่นเราจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแทนที่เราจะห้อยเมตตาไปนะครับเราไปห้อยพญาครุฑนะครับเป็นเขาเรียกว่ามหาอำนาจเนี้ยแต่มันก็ไปทับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทีเนี้ยถามว่าเอาผมโอ้โหมีของดีมากเลยครับผมห้อยพญาครุฑไปเพื่อที่จะไปเจรจาแต่ว่าโอ้โหโดนมาเลยแล้วก็ไปโทษสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็ไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมถึง สิ่งที่ตัวเองแขวนไปนะครับดังนั้นคนเราต้องมาแยกแยะประเภทนะครับในสิ่งที่ตัวเองแขวน นะครับว่าตอนนี้เราแขวนอะไรนะครับเราจะไปที่ไหน นะครับสมมติ ที่ผมให้ดูใช่ไหม ย้อนกลับมานะครับอย่างเช่นเราไปที่เสี่ยงภัยหรือว่าไปตามสมมติ คนที่รับราชการในส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องกับการ อยู่ตามชายแดนนะครับก็หลวงปู่สุดนะครับวัดกาหลงนะครับก็ชัดเจนนะครับก็คือแคล้วคลาดนะครับ มหาอุดนะครับคงกระพัน นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับก็นี่นะครับหลวงปู่เจียมนะครับ นะ มหาอุดคงกระพันรักษากายป้องกันนะครับแคล้วคลาด นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือแบบว่า คือชัดเจนเลยนะครับก็คือของหลวงพ่อไสววัดปรีดารามนะครับมหาอุดคือถ้าเราแบบว่าเราต้องไป ช่วยราชการในส่วนที่อยู่ตามชายแดนอะไรเงี้ยนะครับก็ห้อยองค์เดียวเลยครับนะก็ห้อยองค์เดียวแล้วก็ศรัทธาปลุกพลังงานของท่านขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้ นะครับใช้ แขวน นะครับแล้วก็ไปปฏิบัติราชการนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่างเช่นแคล้วคลาดสมมติเราอยากแคล้วคลาดเราไม่อยากมาอุดไม่อยากโดนนะครับก็แคล้วคลาดนะครับห้อยสมเด็จไปนะครับแล้วก็หลวงปู่อีกองค์หนึ่งนะครับ3องค์เลยนะครับก็จะเป็นโอ้โหแคล้วคลาดแต่ถ้ามันแบบต้องเจอจริงๆนะครับก็ได้บารมีพุทธคุณก็คือมหาอุดนะครับก็คือ มหาอุดทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพุทธคุณด้านใดนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันก็อยู่ที่การปฏิบัติตัวของเรา นะครับเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาหรือไม่นะครับบางคนออกไปปฏิบัติราชการนะครับก็ไม่มีศีลพอเราไม่ครบศีลไม่ครบเนี่ยถามว่าขนาดตัวเราเรายังไม่รักษาอะไรนะครับเราจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมารักษา นะครับดังนั้นเราควรที่จะรักษา ตัวเราก่อนอันดับแรกเราต้องมีศีลก่อนนะครับมีศีลถามว่าแล้วถ้าเรามีศีลแล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับศีลจะเราไปที่เสี่ยงภัยเสี่ยงอะไรนะครับเทพเทวดาเขาก็ช่วยเหลือนะครับถึงเราจะไม่ได้แขวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเทพเทวดาเขาก็เห็นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นครูบาอาจารย์เขาก็ช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีศีลไม่มีอะไรแล้วก็บางครั้งมันอาจจะไปผิด ศีลได้นะครับในกรณีที่เราผิดแค่หนึ่งข้อนะครับมันก็จะลามไปทั้งหมดนะครับนั้นเราเป็น ถ้าเราต้องมา ทำพื้นที่เสี่ยงหรือว่าเราอยากมีพุทธคุณในตัวเนี่ยนะครับก็ ให้รักษาศีลอันดับแรกนะครับพอมีศีลมันก็จะมีสมาธินะครับพอมีสมาธิมันก็จะเกิดปัญญา นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับมันก็ทุกอย่างมันก็เป็นอนิจจังนะครับเมื่อไหร่ที่มีศีล นะครับเมื่อนั้นก็ย่อมเสื่อมศีลนะครับมันจะเป็นของคู่กันนะครับนั้นก็พยายามนะครับรู้ให้ทัน พอเรารู้ทันปุ๊บนะครับ มันก็จะ เกิดประโยชน์กับเราเองนะครับวันนี้ผมทิ้งท้ายด้วยคติธรรมนะครับที่ดูจากธรรมชาตินะครับก็คือ อย่าทำตัวนะครับเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีแก่นนะครับแต่จงทำตัวที่เป็นต้นไม้ที่มีแก่นตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับชีวิตคนเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝาก คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับให้กับ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปมาตลอดเวลานะครับสำหรับคนที่ ดูแล้วยังไม่ติดตามนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านบางครั้งท่านอาจจะชอบหรือไม่ชอบเนี้ย ครับแต่ถ้าท่านอยากเห็นคลิปที่ ออกทุกวันทุกวันนะครับ เวลาผมลงไปแล้วอาจได้ดูคนแรกหรืออะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะอยากคอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ แล้วทำให้ผมตอบไวขึ้นนะครับ มันก็จะเห็นไวขึ้นนะกรณีติดตามอะไรเงี้ย ก็ขอฝากติดตามกดกระดิ่งให้เลยนะครับ ก็ เวลามาคอมเมนต์ด้านล่างอะไรเงี้ย มันก็จะโชว์นะครับ จะโชว์เป็นแฟนตัวยงอะไรเงี้ยนะครับเผื่อได้เจอกันนะ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ ดึกมาแล้วก็ ขอลาทุกคนไป ก่อนนะครับ เกษตรยุคใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปทำเกษตรทำอะไรด้วย นะครับ แล้ววันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เมืองไทยสดชื่นเกษตรยุคใหม่ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ